สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนช่าง วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่านแบตเตอรี่ นาฬิกา Swatch นะครับ นาฬิการุ่นนี้จะเปลี่ยนถ่านง่ายนะครับ ให้เพื่อนๆลองดูนะครับ อันดับแรกก่อนเราก็จะ ปลดสายก่อนนะครับ เพื่อพื้นที่ในการทำงาน อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็ ไม่ยากง่าย นี่ฝาเปิดนะครับนี่รูถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้โหยายกับข้าวเยอะมากเลยมาแบบ
เวลาเราจะใช้สิ่งที่เราใช้ก็คือเหรียญ เงินเรานี่เองนะครับ
ผัดเมื่อเช้า
ใช้ตรงนี้
แต่ต้องผัดใหม่ๆมันจะอร่อยยายของอย่างเงี้ย นี่ผัดตั้งแต่
ให้บิด ไปทางนี้นะครับ บิดย้อนเข็มนาฬิกา บิดอย่างนี้ครับ นะครับ นี่ถ่าย ครับ นี่ครับ ถ่านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ทำความสะอาดก่อนนะครับ ทำความสะอาดด้านในก่อนนะครับ แล้วก็ไปบ้าง ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางให้ตรง เกลียวนะครับ แล้วก็หมุน หมุนสุดแล้วครับ แค่นี้หมุนไปได้ หมุนด้านขวามือนะครับ อันนี้ก็แน่นแล้วนะครับ ในการรุ่นนี้จะเปลี่ยนถ่านง่ายนะครับถ่านแต่ถ่านเขาจะต้องเป็นถ่านที่คุณภาพดีนะครับ เพราะเป็นในการรุ่นนี้เขาจะเปิดซ่อมเปิดอะไรไม่ได้เปิดเวลามีปัญหาคือ ซ่อมลำบากมาก เพราะฉะนั้นถ่านที่เราจะเลือกใช้ต้องเลือกใช้ที่ถ่านที่มีคุณภาพสูงนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแล้วเก็บ ครับเสร็จแล้วครับ จบ วิธีเปลี่ยน แบตเตอรี่นาฬิกา swatch ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ